สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาเก็บไฮไลท์บันเทิงกันค่ะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ข่าวแรกกันเลยค่ะ ก็คือมีคนคนหนึ่งนะคะ เป็นเนี่ยศิลปินชื่อดังเลยเป็นผู้หญิง บอกว่าเธอนั้นลำบากมากในการปรับปรุงฟันของเธอค่ะ เธอไปทำวีเนียร์มาแต่มันก็ไม่เข้ากัน ก็เลยต้องไปถอดออกอีกต่อมาเพื่อให้รูปหน้าเรียบเนียนนะคะ เธอผู้นี้ก็จึงไปทำศัลยกรรมตกแต่งค่ะ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ยอมบอกชื่อนะเพื่อนๆว่าเป็นใครนะ <laughs> มาที่ข่าวที่สองนะคะ เขาบอกว่าทีมงานของคุณฟ้านเฉินเฉิง ต้องการให้เขาได้รับบทในละครย้อนยุคบ้างค่ะ เพราะว่าตอนนี้อายุของเขาเหมาะสมกับแนวย้อนยุคมากเลยตราบใดที่การแต่งกายแล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษดีๆนะคะ การแสดงของเขาก็ถือได้ว่าไม่ได้แข็งทื่อเกินไปค่ะ เรตติ้งแล้วก็กระแสตอบรับของละครจีนของเขานั้นนะคะ ก็แน่นอนว่ามีที่ดี เช่นเดียวกัน แล้วเขาก็จะได้รับคำวิจารณ์เชิงบวก แล้วก็จะเป็นการเพิ่มความนิยมมากขึ้น เอาละค่ะ เพื่อนๆที่นะคะ ติดตามคุณฟ้านเฉิงเฉิงอยู่ เตรียมเนาะ เดี๋ยวจะมีละครย้อนยุคออกมาบ้างแล้วแหละ อุตส่าห์ประกาศขนาดนี้แล้วนะคะมาที่ไฮไลท์ที่สาม เขาบอกว่าคุณหวงจือเทานะคะ เออ เจ้าบ่าวเนาะ ก็แต่งงานไปแล้วเรียบร้อย หวงจือเทาไปดูหนังดิสนีย์นะคะ เป็นการส่วนตัวค่ะ แล้วเขาก็พูดออกมาอย่างน่าไม่อายว่าเขาหล่อกว่าจิ้งจอกมากเลย ถ้าหากนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสร้างเป็นเวอร์ชั่นที่คนแสดงนะคะ คุณหวงจือเทาวางแผนที่จะแนะนำตัวเองก็คือจะไปสมัครนะคะ ไป จะเล่นเรื่องนี้เองเป็น เป็นแบบจิ้งจอกในเวอร์ชั่นคนค่ะ เออ ก็ว่าไปนะคะคุณหวงจือเทา อืม แต่ก็ไม่แน่เขาคงจะทำจริงๆ ถ้ามีโปรเจกต์นี้นะคะ มาที่ไฮไลท์ที่สี่ค่ะ ภรรยาของคุณเหรินเจียหลุนนั้นมีท่าทีเป็นปรปักษ์ต่อผู้หญิงทุกคนที่อยู่รอบตัวของเหรินเจียหลุน แม้จะเป็นเพียงการร่วมงานกันในละครเนี่ย เธอก็จะมองด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรเลยนะคะอันนี้ก็ปกติป้าเอ่ยนะคะ <laughs> ปกติหรือเปล่าแต่ว่าเนาะก็เป็นข่าวข่าวเฉยๆพอกรุบกริบกรุบกริบนะคะ เรื่องราวครอบครัวของคุณเหรินเจียหลุนค่ะ หล่อขนาดนี้เข้าใจได้นะคะ มาที่ไฮไลท์ที่ห้าค่ะ ซ่งจูเอ๋อกำลังเจรจาเพื่อรับบทนะคะ ในเรื่องตำนานไข่มุกถังอันยิ่งใหญ่ค่ะ ไข่มุกแห่งราชวงศ์ถังนะคะ ก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันกำกับโดยคุณเฟยเจินเซียงซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการคัดเลือกนักแสดงนำชายนะคะ ยังไม่รู้ว่าพระเอกเป็นใคร แต่ว่านางเอกน่าจะเป็นน้องซ่งจูเอ๋อนะคะ แน่นอนนะคะ อุ๊ยดีนะ ได้ร่วมงานกับผู้กำกับเฟยด้วยนะคะ มาที่ไฮไลท์ที่หกค่ะ บ้านของดาราชาย ผู้มีทีมสัตว์นั้นเต็มไปด้วยของมีค่าเลย เขาคนนี้นะคะ มีนาฬิกาหรูหลายเรือน แล้วก็ยังไปซื้อเครื่องไขลานนาฬิกาเอาไว้แบบดูแลรักษาดีมาก เหมือนพิพิธภัณฑ์นาฬิกาเลย แล้วเขาผู้นี้ก็รักการสูบซิการ แล้วก็ยังซื้อกล่องควบคุมอุณหภูมิ เพื่อเอามาเก็บซิการ์อีกด้วย ใครที่สูบซิการ์คุณคุณหูเกอเหรอ อืมได้มะเอ้ยแต่เขาชอบชอบสัตว์เหรอ ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เพื่อนๆค่ะ <laughs> เอากันบ้านไปนะคะ ใครก็ไม่รู้แต่ต้องเป็นระดับพระเอกแล้วก็รวยด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็คงสะสมนาฬิกาของมีค่าไว้เต็มบ้านไม่ได้นะคะต่อมามาที่ไฮไลท์ที่เจ็ดบ้างนะคะ หวังอี้ปอนะคะ ก็ชอบทำกิจกรรมผาดโผนอยู่เสมอเลยนะคะ ซึ่งอย่างเช่นปีนเขาหรือไม่ก็ไปลงทะเล แล้วก็เขาชอบอะไรเสี่ยงๆเนาะ อย่างเช่นกระโดดข้าม กระโดดลงกองไฟ หลายครั้งที่เขาเกือบทำให้ให้แบบเออพนักงานของเขาอะค่ะ กลัวจนแทบตาย คือกลัวว่าเขานั้นจะประสบอุบัติเหตุหรือว่าได้รับบาดเจ็บนะคะ อันนี้ก็เข้าใจได้ <laughs> ทุกส่วนนะ ทุกส่วนของหวังอี้ป๋อนั้นเป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะเออก็มีแบรนด์เนาะหลายๆแบรนด์ที่เขารับรองอยู่นะคะ ก็แน่นอนพนักงานก็ต้องมีความเป็นห่วงความปลอดภัยของเจ้านายนะคะเอาละค่ะ มาที่ไฮไลท์ที่แปดเขาบอกว่าเพื่อลดการปรากฏตัวให้น้อยที่สุด คุณนิลบาลนั้นก็จงใจเลือกที่นั่งมุมหลังจากเช็คอินเข้าโรงแรมค่ะ จากนั้นเธอก็ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือ พยายามหลีกเลี่ยงการสบตากับคนแปลกหน้านะคะอืมก็เป็นปกติเนาะดาราเบอร์ใหญ่ๆ คนรู้จักเยอะแยะไปไหนก็ต้องเอ่อก้มหน้าใส่หน้ากากแล้วก็ใส่เอ๊ะใส่แมสใส่ตัวหน้ากากนะคะ แล้วก็ปิดด้วยหมวกอีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> เป็นผู้หญิงด้วยเนาะเออก็อันนี้ก็เป็นข่าวได้ด้วยนะคะ มาที่ไฮไลท์ที่เก้านะคะ เขาบอกว่าปัจจุบันนั้นมีร้านน้ำชาชื่อดังนะคะ ชื่อว่าปี้หลัวซุนกำหนดให้แขกที่ต้องการจะเข้าไปที่ร้านเนี่ยค่ะ แล้วก็เข้าไปแบบเด่นๆ เพราะว่าในนั้นจะมีแบบเอ่อไฮโซ แล้วก็มีแบบเหล่าบรรดาเซเลบเข้าไปดื่มเยอะนะคะ ก็มีการจ่ายเงินด้วย แล้วก็ถ้าอยู่ปิดเนาะ อยู่ปิดท้าย ตอนที่จะปิดร้านหรืออะไรเงี้ย จะอยู่ถึงตอนนั้นเลยก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งก็มีแขกบางท่านไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินนั้น นี่ก่อนที่จะแบบตำแหน่งตรงกลางที่สัญญาเอาไว้เนี่ยนะคะ คือต้องซื้อไงจะได้เด่นๆนะคะ ตำแหน่งนั้นในร้าน ก็เลยทำให้คนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอยากจะเข้าไปในร้านเนี่ยก็โกรธมากเลยนะคะ แล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรม แต่ก็เหมือนจะแบบทุกคนในบนเน็ตก็ไม่มีใครเข้าข้าง เพราะว่าร้านน้ำชาร้านนี้คือเขาเขียนกฎไว้อย่างชัดเจนแล้วไง ตั้งแต่หน้าร้านตัวเบลเลอร์เทอร์แล้วก็บนออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไป จะไป sue เขาไม่ได้กับเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ เพราะว่าเขียนตัวเบ้อเร่อเลยอยู่หน้าร้านว่าแขกต้องจ่ายเงินเพื่อจองตำแหน่ง ตรงที่เป็น center ของร้านด้วยอะไรด้วยนะคะ โอ้ยแต่แล้ว อืม เป็นไปได้ที่จีนนะเพื่อนๆไปดูได้เลยนะคะ มันก็มีแหล่งที่จะไปที่ไหนน่าจะได้เจอพวกแบบรวยๆไฮโซไฮโซก็ไปตามร้านน้ำชานะคะ afternoon tea อะไรก็ว่ากันไปค่ะ ทีนี้ไฮไลท์ที่สิบเขาบอกว่าภาพยนตร์ของเสี่ยวจานนะคะ ได้รับเรตติ้ง เก้าจุดเจ็ด ค่ะเพื่อนๆ อ่ะว่ากันนะคะ ยินดีกับเสี่ยวจานด้วยนะคะ มาปิดนะคะด้วยข่าวของ พระเอกหนุ่มนะคะสองคนก็คือมีละครเรื่องใหม่ของคุณดีแลนหวังใช่ไหมคะแล้วก็คุณดีแลนหวังนั้นด้วยความที่เขาก็หล่อเนาะแล้วก็มีฐานแฟนคลับที่เยี่ยมเขาก็ได้รับการเสนอ พวกบทละครไปเยอะใช่ไหมคะแต่ทีนี้เขารับไว้ไว้สองเรื่องแล้วมันก็เต็มเนาะมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่แบบเออเขาก็คงมันจะเต็มที่แล้วอะรับไม่ไหวนะคะดังนั้นก็มีคุณติงอี้ซีพระเอกหล่ออีกคนหนึ่งก็มารับบทเป็นพระเอกแทนนั่นเองค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่นะคะนางเอกนั้นลือกันแน่นๆว่าเป็นคุณหวังชูหลันนะคะมาแสดงนะคะเพราะฉะนั้นโอ้โหค่ะก็จะเป็นการพลาดกันไประหว่างคุณดีลันหวังกับคุณหวังชูหลันแต่ก็จะเป็นการมาพบกันของติงวี่ซีนะคะกับทางด้านของคุณหวังชูหรานเนาะเรื่องนี้นะคะคือชื่ออ่าชื่อเรื่อง ระบำหอมใช่ไหมระบำหอมนะคะเรื่องนี้เป็นแนวแบบเอ่อ เป็นแนวที่นางเอกสวยมากอ่ะดังนั้นก็เลยต้องเป็นคุณหวังชูหรันไงเออนางเอกชื่อก็บอกอยู่แล้วระบำหอมนะคะแต่ว่านางเอกไม่ได้เก่งในเรื่องของการรำระบำอะไรนะแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่นางเอกสวยมากนั่นเองค่ะสง่างามแล้วก็พระเอกก็ต่อสู้เก่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ติงอี้ซีก็ไม่หลุดไม่หลุดจากในนิยายต้นฉบับไปนะคะแล้วก็การจะเรียกว่าการเปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ยเรียกไม่ได้เนาะเพราะว่าก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้ตัดสินไงแล้วก็มาลงตัวที่คุณติงอี้ซีมากกว่าเพราะโดยปกติแล้วคือคือเขาก็ต้องติดต่อไปก่อนเนาะแล้วดาราจะต้องเช็คตาลงตารางด้วยอะไรด้วยนะคะส่วนคุณดีแลนหวังเขาก็รับไอ้เนี่ยไปแล้วไงนางพญาท้ารบนะคะกับอีกเรื่องหนึ่งเออจำจำชื่อไม่ได้เรื่องโชคดีอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ค่ะหนูนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เรื่องนี้ก็เป็นของคุณติงวีซีไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่า character มีความหล่อนะแล้วก็ต้องเป็นคนที่เก่งวิชายุทธเพราะฉะนั้นทั้งติงวีซีทั้งหวังเฮอร์ตี้ก็ได้ทั้งคู่นะคะในเมื่อคนหนึ่งแบบเออตารางติดใช่ไหมคนที่ติดต่อไปก่อนก็เลยกลายเป็นนะคะคุณติงวีซีก็รับไปนะคะพวกเราก็รอดูได้เลยค่ะทักษะการแสดงของติงวีซีก็ดีมากเลยนะคะเป็นคนที่แบบ เดี๋ยวต้องแบบปังปุริเย่เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะส่วนหวังชูหรันเองก็ได้รับบทที่เหมาะสมกับเธอนะคะความสวยของเธอก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังสักเรื่องค่ะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อเก็บข่าวกันต่อใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ